รัชกาลที่ 2 สวรรคต เป็นเหตุการณ์ที่มีเสียงร่ำลือหลายอย่างถึงเงื่อนงำบางประการ เรื่องนี้นั้น ปรามินทร์ เครือทอง เคยค้นคว้าและเรียบเรียงเป็นบทความชื่อ ฆาตกรรมวังหลวง คดีลอบปลงพระชนม์รัชกาลที่ 2 จริงหรือลือ ย้อนกลับไปดูคดีนี้นะคะ ในพระราชพงศาวดารก็พบว่ามีเงื่อนงำเรื่องรัชกาลที่ 2 สวรรคตจริง ซึ่งดูเหมือนว่าพระเจ้าทิพากรวงศ์ผู้แต่งพระราชพงศาวดารนี้จะจงใจจะเขียนให้กรณีสวรรคตครั้งนี้ผิดปกติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดำรงราชสมบัติมาตั้งแต่ปีมะเส็งเอกศก มาถึงณวันพุธเดือน 8 แรม 4 ค่ำปีวอกฉศก ทรงพระประชวรให้มื้นเมื่อยพระองค์ เรียกพระโอสถชื่อ จรนัยเพชรค้างที่